สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิญญาณแมว คลิปนี้ผมก็จะมาบอกปัญหาของตัวแอมป์จิ๋ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์จากทางแบรนด์ JPS Audio กันนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะเออซึ่งแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยผมเพิ่งได้มาหมาดๆแล้วนะ แล้วก็ผมเอามาต่อลงกับตัวลำโพงต่อไฟเลี้ยง แล้วก็ test เสียงดูนะครับ ก่อนที่จะไปรีวิวจริงๆเนาะแล้วก็ผมจะพบปัญหาอย่างหนึ่งครับ ซึ่งมันไม่สามารถทำให้ผมรีวิวแอมป์จิ๋วตัวนี้ณตอนนี้ได้เลยนะครับผม ซึ่งปัญหาที่ผมเจอเนี่ยมันจะเป็นปัญหาการตัวเสียงลำโพงจากช่องลำโพงซับวูเฟอร์มันตัดนะครับผม ถ้าใครยังคิดภาพไม่ออกเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดตอนมันตัดให้ดูนะเออ ซึ่งตอนนี้ผมจะต่อกับตัวลำโพง sub สิบ นิ้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้มันเป็น สิบ นิ้วแม่เหล็ก สอง ชั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลครับ แล้วก็ตัวไว้ก็จะเป็นไว้คู่ข้างละ สี่ โอห์มนะครับ แต่ว่าผมจะต่อลงไอตัวแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยแค่ สี่ โอห์มนะ ต่อลงแค่ไว้เดียวนะครับ อีกไว้หนึ่งผมจะว่างไว้เห็นไหมเออประมาณนี้แหละ แล้วก็ผมจะใช้งานตัวไฟเลี้ยงเออจาก switching สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมผ่านตัว step up สี่สิบ แอมป์ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ แล้วก็ผมจะจ่ายไฟให้กับตัวแอมป์จิ๋วอยู่ที่ สี่สิบ โวลต์ครับ ประมาณนี้แหละเออ เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ผมจะ test ให้ดูนะครับว่าตัวเสียง sub เนี่ยมันจะตัดยังไงนะครับผมเออขออนุญาตเปิดตัวเครื่องก่อน อ่ะนี่คือเปิดตัวเครื่องขึ้นแล้วนะ ผมขอเร่งไว้ประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงก็แล้วกันประมาณนี้แหละครับ ในส่วนของตัว อ่า Frequency อี คิว แล้วก็ volume ของ Subwoofer ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมจะปรับไว้ที่อ่านิดๆก่อนเออเดี๋ยวค่อยเร่งขึ้นไปให้ดู โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดเพลงจากตัวบลูทูธก่อนนะ อ่ะ นี่ก็คืออาการปกตินะครับ อาการ sub ยังไม่ตัดเห็นไหม ดอกมันจะยังสั่นนะ เดี๋ยวผมจะเร่งในส่วนของตัว volume ของซับวูเฟอร์ขึ้นให้ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหม พอเสียงตุ๊บปุ๊บ อ่า ตัวลำโพง sub มันจะหยุดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม สังเกตว่าผมเร่งตัว volume ของซับวูเฟอร์แล้วมันไม่มีเสียงอะไรขึ้นเลย อ่ะประมาณนี้แหละครับสำหรับตัวอาการ sub ตัดของตัวแอมป์จิ๋วตัวเนี้ย ถ้าใครสงสัยความร้อนนะ เดี๋ยวผมจะยิงความร้อนให้ดูเลย เนี่ย ความร้อนตัว heatsink ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะ เออ แต่ว่ามันเกิดอาการ sub ตัดแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ เออ ซึ่งผมก็คุยกับทางร้านเขาแล้วนะครับ ซึ่งทางร้านเขาก็รับทราบปัญหาแล้วครับ แล้วก็ผมจะส่งตัวแอมป์จิ๋ว JPS Audio ตัวนี้กลับไปทางร้านเขาก่อนครับ ให้เขาทำการแก้ไขกันก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยส่งกลับมาให้ผมรีวิว เออ เดี๋ยวไม่งั้นก็ผมก็ซื้อใหม่อีกรอบนึงนะครับ ตอนที่เขา แก้วงจรบางจุดเสร็จแล้วประมาณนี้แหละ เออสำหรับคลิปนี้ก็มาทำคลิปสั้นๆให้ดูประมาณนี้ครับผม โอเค ถ้าใครใช้แอมป์จิ๋วตัว JPS Audio อยู่ก็มาเม้นคุยกันได้นะครับ ว่าเจอปัญหาเหมือนผมไหมประมาณนี้แหละ เออสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกัน สวัสดีครับ
にゃー。にゃー。